มื้อนี้รินทร์มีข่าวดีมาบอกเด้อ มื้อนี้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮา สิไปเฮ็ดหยังสิไปเดินเอกสารเฮ็ดหยังหรือว่าสิไปเซ็นมอบอีหยังบ่ หรือว่าจังใดอีหยังจังใด ป๊าดบอสบิ๊กนี่จะแม่นเป็นคนเก่ง ทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งฉลาด รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่าง ชัดเจนในทุกๆเรื่อง พี่น้องวันนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดอีหยังเฮามาติดตามเพิ่นเนาะ ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ได้ประโยชน์ได้เนื้อหาสาระทุกๆสิ่งทุกๆอย่างพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการดำเนินชีวิตบ่ว่าสิเป็นเรื่อง ราชการหรือว่าปัญหาเรื่องที่ดอกที่ดินหรือว่าอีหยังทุกอย่างทุกขณะอีหลีพี่น้องได้ประโยชน์บ่เสียแรงที่ติดตามเล่านะแล้ว เรามีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากมาตอนตลอดเลยพี่น้องบ่อยากให้ขาดช็อตใดช็อตหนึ่ง บ่อยากขาดจักมื้อหนึ่งเลยกลายเป็นกาวติดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ซุมื้อเนี่ยติดตามเล่าฮักเล่า เอฟ ซี ก็ฮักเล่าแล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับ เอฟ ซี กับพี่น้องสู่คู่สู่คนที่เขามาชื่นชอบเล่า มันมีประโยชน์เนาะ เป็นอีหยังที่อยากติดตามอยาก อยากอีหยังทุกอย่างอะนะอยากถามข่าวอยากฟังข่าวอยากรู้ข่าวแล้วอยู่ตลอดเวลานั่นนะบ่ว่าเพิ่นสิย่างไปทางใดมันก็มีเนื้อหาและประโยชน์หมดซุอย่างเราเฮ็ดหยังเราก็รอบคอบเราก็เฮ็ดสร้างวิดีโอไว้เป็น แบบ เป็นหลักฐานเป็นนู่นเป็นนี่แล้วเฮ็ดหยังเฮาก็ได้เรียนรู้ไปนำเลาแม่นบ่พี่น้องมันมีประโยชน์เด้บ่แม่นว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์มาล็อกก๊อกแก๊กไปซุมื้อซุมื้อจังซี่ เราเฮ็ดนั่นเรามีเนื้อหา สาระดีๆยิ่งตอนเราไลฟ์สดนี่ฟังให้ดีพี่น้องเพราะว่ามันมีประโยชน์ในหลายๆเรื่องมันก็จะสอดแทรกในทุกสิ่งทุกอย่างสังเกตเบิ่งเด้อเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเราจะแล้ว ถ้าไลฟ์สดหรือว่าขับรถไปยังไงสิสังเกตแล้วแล้วสิแบบสายตาแล้วนี่สิวอกแวกวอกแวกเป็นคนฉลาดมันสิเป็นจังซั่นสายตามองตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น ในหัวเราก็จะคิดไปพร้อมนะคนอีหยังคือจัง perfect แท้ หนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านหรือเปล่าที่จะเป็น ที่จะเป็นคนมีบุคลิกแนวนี้เนาะพูดถึงร้อยคนมันสิมีจักคนล่ะที่มีความคิดแบบนี้และที่จะเป็นคนดีแบบนี้ ภาพรวมดีๆหลายสิ่งหลายอย่างเนาะต้องยอมรับในตัวเราอีหลีบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมหรือว่าบุคคลธรรมดาที่เข้าไปเบิ่งเล่าที่ไปติดตามเล่าจังซี่ เบิ่ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถามว่าคนเฮามันก็ต้องมีล่ะความผิดความถูกมันก็มีเหมิดเพียงแต่ว่าสิมีผิดหน่อยผิดหลายหรือว่าบุคลิกของคนเฮานี่มันสิไปถูกใจเมื่อสุขุสุคนมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เราไปเฮ็ดอีหยังเราไปเซ็นเอกสารให้ลูกๆเราเอลูก ลูกโตเกียวมิวสิก หรือว่าลูกแท้ๆจริงๆของเรานะ เฮาไปเบิ่งนำกันสิเป็นลูกหยังก็สร้างเฮาไปเบิ่งพี่น้องเราก็สิจบด้วยคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อจ้าเด้อไปไปติดตามนำกันไปฟังนำกันชัดๆเบิ่งว่าเพิ่นไปเฮ็ดอีหยังไปเซ็นเอกสารอีหยังกันแท้ไปพี่น้องไปนำกันเด้อจ้า จบด้วยคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
วันนี้มา เดินเรื่องให้ลูก ลูกอะไรเรื่องอะไร พี่น้อง วันนี้มาเดินเรื่องให้ลูก ลูกลูกขายเพลงเด้อบ่ได้ลูกอีหลี มาเดินเรื่องเดินเอกสารให้ลูกเพราะว่า เนื่องสืบเนื่องจาก การแสดงของเขา ข่าวฟ้าไปก่อน ตั้งแต่เปิดค่ายใหม่ๆ ตั้งแต่เปิดค่ายใหม่เนี่ยเราก็ได้พูดไปแล้วว่าเออเด็กศิลปินค่ายเราน่ะ มันเข้าแบบมันเด็กคือศิลปินของเราอ่ะตัวตัวตัวที่แบบว่าลูกค้าอยากได้อ่ะ มันเข้าผับเข้าบาร์มาได้ เข้าผับบาร์คาราโอเกะไม่ได้เออเราก็เลยแบบว่า อยากอยากแบบเราเป็นนักแสดงเนาะนักแสดงมันก็ต้องเข้าทุกที่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนเราก็เลยต้องทำให้ถูกต้อง ทำเอกสารให้มันเออชัดเจนว่าเวลาเราไปแสดงสถานที่ต่างๆที่มันค่ำกลางค่ำกลางคืนอาทิเช่นหลังเที่ยงคืน อะไรเงี้ยในอนาคตถ้ามีคนจ้าง อาจจะมาฆ่าเราเพราะเขาพักบาทมันรับงานอะไรมันสิบริเงินพี่น้อง อืม วันนี้ก็เลยมาเดินเอกสารนะครับเราก็ตัวเขาก็จะมาด้วยใช่ไหมศิลปินเนี่ย
มากค่ะ
ให้ทำให้น้องยูริก่อนวันนี้มาเดินเรื่องให้น้องยูริก่อนมาเซ็นเอกสารให้น้องยูริคือน้องยูริอ่ะ จะได้รับงานเข้าผับเข้าบาร์ได้เออเวลามีงานก็จะเป็นงานของ ต่างๆงาน ตามพื้นที่ต่างๆของจังหวัด หรือเดือนเที่ยงคืนกับเขาได้ไปแสดงเนาะไม่ได้ไปกินไปดื่มไปแสดงตามหน้าที่มาแสดง โรงเรียน แม่นเข้าแล้ววันนี้
อยู่ข้างหน้าเรา
สู้ๆครับบอส หมายถึงเรื่องอะไรนี่สู้เรื่องอะไรนี่ ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะวันนี้มาดูเรื่องให้ลูกคนละลูกให้ดูเพจด้วย อันนี้เพจโตเกียวมิวสิก มันเดินเรื่องไงลูกเพจโตเกียวมิวสิกแม่ลูกอีหลีเด้แม่ลูก ไม่ตาโตเกียวเด้โตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิก อ่า ต่อไปนี้เจ้าภาพจะได้จ้างน้องยูริได้แล้วน้องซีโกซีเอฟซีน้องลีองลีโอ แล้วก็ใครอีกก็มีสองคน
ก็ใช่เพราะว่าเขาให้ สิบห้าสิบไปถ้าต่ำกว่าสิบแปดสิบห้าถึงสิบแปดปี
ได้
ทำได้ ก็จะเป็นเหมือน feel นักแสดงเด็กเวลาไปแสดงในผับหรืออยู่ในกองละครที่มันเกินเกินเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น feel เดียวกันว่าเรามาทำงานนะเราไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้มากินมาดื่มไม่ได้มาขายอะไรเงี้ยเพราะในร้านในร้านผับเขาเป็นสถานที่ที่จำหน่ายสุราอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราทำงานก็คือเรามาในฐานะนักแสดงเราเราไม่ได้เป็นคนจำหน่ายไม่ได้เป็นคนขายอะไรเงี้ยมันก็จะมีใบอนุญาตตามพรบตามนั้นตามนี้เลยค่ะตามถูกต้อง เขามาที่อ่ากรมเออเออนะศูนย์ที่มันเป็นคุ้มครองสวัสดิการและแรงงานเลยของจังหวัดนะคะอ่า
ยี่ยี่ยี่ ใช่วันนี้ ก็เลยมานะครับ ทำเอกสารให้น้องยูริได้เข้าไปทำงานแสดงเวลาไปเวลาไปผับไปตะวันดงตะวันแดงอยู่ไปน้ำมูอันนี้ไปไปน้ำมูเอฟซีอะไรคือไปเขาไปน้ำมูเลยเออ เขามากูคิดว่าไม่จ้าโตเกียวอ๋อไม่จ้า เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยมันเกี่ยวกับเบื้องแม่เพจค่ายเพลงจะไม่มีจะไม่มีเรื่องส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของผู้ยันฟินแลนด์นะ ถ้าเพจค่ายเพลงจะเป็นเกี่ยวกับน้องๆศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพจนี้นี่ดูดูก่อนมันขึ้นว่าเพจอะไรค่ายเพลงใช่ไหมก็จะเป็นเกี่ยวกับศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ต่อไปนี้ศิลปิน baby เราก็จะได้เข้าไปแสดงที่ผับแล้วมาเดินเรื่องให้ลูกลูกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกไปออกข่าวอ่ะขนาดนี้เยอะอย่างนี้ ลูกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพราะแต่ก่อนน่ะมันเข้าไม่ได้ไงจริงๆแล้วเขาเข้ากันนั่นแหละแต่ว่าเราเป็นคนมาชัดเจนไหม จริงๆแล้วศิลปินเด็ก ตอนที่เขาดังกันเขากับเขาปกตินะแต่ว่ามุกไข่มันเห็นมันถูกต้อง ตามระบบระเบียบ เวลาโดนกลั่นแกล้งมาจะได้ปลอดภัย